สวัสดีค่ะ มาดามสุ่ยสาวอำเภอเมืองสกลนคร Channel ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เช้ามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะจ้ะ อากาศสดใสเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ดำนาแล้วเนาะ บางพื้นที่ก็ยังดำอยู่เนาะจ้ะ ปีนี้ฝนตกดีคักจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เลิฟเจ็ดจ้า ไปร้านค้าก็จะขอบคุณค่ะ อันเฮ็ดพะโล้ค่ะ หมูพะโล้เนาะค่ะ จะเอาหมูพะโล้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อืม หมูพะโล้นี่ค่ะ เดี๋ยวๆ คนให้เบิ่งนะ ใส่เห็ดหอมแล้วค่ะ ตุ๋นตั้งแต่อัน <laughs> ตุ๋นตั้งแต่ตีห้าพุ่นเด้ค่ะนี่ค่ะ ใส่เห็ดหอม หมูสามชั้นเนาะค่ะ ไข่เป็ดค่ะพี่น้องค่ะ ตุ๋นตั้งแต่ตีห้าเนาะค่ะพี่น้อง ตีห้ากว่าๆเนาะค่ะ หุงข้าวด้วยเตาฟืนเด้อค่ะมื้อนี้ ขอบคุณจ้าป้านัทขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆค่ะ <laughs> หมูพะโล้เนาะค่ะ ตุ๋นเห็ดหอมเนาะค่ะ ค่ะ หม้อไว้กันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ หมูพะโล้ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินข้าวสวยเนาะค่ะ กินข้าวเจ้าค่ะ มื้อนี้เป็นคนไทย ไทยกรุงเทพเนาะค่ะ <laughs>